สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือน เวลาที่มีการอัพคลิปใหม่จะเป็นการแจ้งเตือนให้กับท่านนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด น้ำเสียง สายตา ทางการเมือง มองภูมิใจไทย มองประชาธิปัตย์ ไม่ว่าสารอันมาจากนายไพบูลย์นิติตะวัน ไม่ว่าสารอันมาจากนายวันชัยสอนสิริ ที่สื่อไปยังพรรคภูมิใจไทย ไปยังพรรคประชาธิปัตย์มีความแจ่มชัด แจ่มชัดเหมือนที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ระบุว่าไม่อยากให้มีการสืบทอดอำนาจ ก็ไปแก้ไขรัฐธรรมนูญสิ นี่มิได้เป็นการสื่อสารไปยังพรรคร่วมฝ่ายค้าน ไม่ว่าจะเป็นพรรคเพื่อไทย ไม่ว่าจะเป็นพรรคก้าวไกล ไม่ว่าจะเป็นพรรคเสรีรวมไทย ไม่ว่าจะเป็นพรรคประชาชาติ เป็นต้น หากเป็นการสื่อสารโดยตรงไปยังพรรคร่วมรัฐบาล พรรคสำคัญระดับพรรคภูมิใจไทย ระดับพรรคประชาธิปัตย์ และน่าจะหมายรวมไปถึงพรรคชาติไทยพัฒนาอีกด้วย สถานการณ์ในการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสถานการณ์ตลอดวันพุธที่ สิบเจ็ด มีนาคม กระจ่างสว่างแก่ใจของชาวบ้านทั่วทั่วทุกตัวคน กระทั่งเกิดอาการหยามหมิ่นไปยังบทบาทของพรรคภูมิใจไทย บทบาทของพรรคประชาธิปัตย์ บทบาทของพรรคชาติไทยพัฒนา นี่คนของพรรคภูมิใจไทยทำท่าทำทางเหมือนกับว่าจะ walk out ออกจากที่ประชุมรัฐสภา ที่คนของพรรคประชาธิปัตย์กระจัดกระจาย เป็นการออกเสียงต่อร่างพรบแก้ไขรัฐธรรมนูญ เมื่อมารับฟังการแก้ต่างโดยนายอนุทินชาญวีรกูล หรือแม้กระทั่งโดยนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ ก็เลยเกิดเสียงหัวร่อ แท้จริงแล้วไม่ว่าใครหน้าไหนของพรรคภูมิใจไทย ไม่ว่าใครหน้าไหนของพรรคประชาธิปัตย์ ไม่ว่าใครหน้าไหนของพรรคชาติไทยพัฒนา ออกมาส่งเสียงโหวกเวกโวยวาย หากทุกคนรับรู้กันทั่วหน้าว่าเสมอเป็นเพียงการออกอาการอย่างที่สำนวนไทยเรียกว่าแก้เกี้ยว โดยหวังว่าเมื่อเหตุการณ์ผ่านไปผู้คนก็จะลืมและพวกตนก็สามารถเล่นบทนักประชาธิปไตยต่อไป เพียงแต่ผู้คนในพศนี้มีโซเชียลมีเดียไม่เหมือนในอดีต เพียงแต่ผู้คนในพศนี้เริ่มจับตาคำพูดกับการกระทำว่าดำเนินไปอย่างเป็นเอกภาพกลมกลืนหรือไม่ อาการเยาะหยันจากบางภาคส่วนของพรรคพลังประชารัฐ อาการเยาะหยันบางภาคส่วนภายใน สองร้อยห้าสิบ สว จึงเป็นเงาสะท้อนถึงความรู้สึกที่ย้อนกลับไปถึงรัฐประหารเดือนพฤษภาคม สองพันห้ ร้อยห้าสิบเจ็ด สายตาจึงมองไปยังพรรคภูมิใจไทย พรรคประชาธิปัตย์ พรรคชาติไทยพัฒนา อย่างเข้มข้นและจริงจังเป็นพิเศษ ความคืบหน้าล่าสุด ไล่ไทม์ไลน์ข้อกฎหมาย คดีปารีณา รุกป่าทำฟาร์มไก่ ก่อนศาลรับฟ้องหรือไม่ ยี่สิบห้า มีนาคม สมชัยชี้ ถ้ารับต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่สสทันที นายสมชัยศรีสุทธิยากร ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยการเมืองและการพัฒนา มหาวิทยาลัยรังสิต และอดีตกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ได้โพสต์ข้อเรียน เรื่องทำความเข้าใจกรณีปรินา เผยแพร่ผ่านทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวถึงคดีของนางสาวปรินาไกรคุปต์ สสราชบุรีพรรคพลังประชารัฐ ที่ศาลฎีกากำลังจะพิจารณารับฟ้องหรือไม่ ในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนี้ โดยระบุว่า กรณีรุกป่าทำฟาร์มไก่ เป็นกรณีที่นางสาวปรินาไกรคุปต์ ถูกปปช.ลงมติ และส่งศาลฎีกา พิพากษา นัดพิจารณาว่าจะประทับรับฟ้องหรือไม่ ในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ มาทำความเข้าใจขั้นตอนตามกฎหมายกันก่อนครับ หนึ่ง ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ศาลรัฐธรรมนูญ และองค์กรอิสระ มีมาตรฐานทางจริยธรรม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด กำกับ สอง มาตรฐานดังกล่าวมี สาม กลุ่มคือ มาตรฐานอันเป็นอุดมการณ์ อันเป็นค่านิยมหลัก และจริยธรรมทั่วไป หากผิดกลุ่มแรก ถือว่ามีลักษณะร้ายแรง สาม การร้องต่อปปช.ว่าใครประพฤติผิดจริยธรรม ประชาชนคนเดียวก็สามารถร้องพร้อมกับหลักฐานได้ สี่ หากปปช.ลงมติด้วยเสียงข้างมากว่าผิดจริยธรรมร้ายแรง ให้ส่งศาลฎีกา ห้า หากศาลฎีกาประทับรับฟ้อง ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ เว้นแต่จะมีคำสั่งเป็นอื่น หก หากพิจารณาว่าผิด ให้ถือว่าพ้นตำแหน่ง นับแต่วันถูกสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ และให้เพิกถอนสิทธิ์ สมัครรับเลือกตั้งตลอดชีวิต แต่จะเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งไม่เกินสิบปี ด้วยหรือไม่ก็ได้ พรุ่งนี้รู้ครับ ช่วยกันภาวนาด้วย ความคืบหน้าล่าสุด ชวนหลีกภัยไม่เข้าใจวิษณุ บอกเปิด ประชุมวิสามัญถกร่างพรบประชามติเร็วเกินไป ทั้งที่หารือเห็นสอดคล้อง เจ็ดถึงแปด เมษายน เหมาะสม ยืนยันกฎหมายนี้เป็นเรื่องด่วนของรัฐบาล ถ้าเปลี่ยนใจไม่เร่งพิจารณาเป็นสิทธิ สภาไม่เกี่ยว เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมที่พรรคประชาธิปัตย์นายชวนหลีกภัยประธานรัฐสภากล่าวถึงกรณีที่นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรี ออกมาระบุถึงการเปิดประชุมสมัยวิสามัญในวันที่ เจ็ดถึงแปด เมษายนนี้เพื่อพิจารณาร่างพรบออกเสียงประชามติเร็วเกินไปว่าเรื่องนี้อยู่ที่คณะกรรมาธิการกมธ.วิสามัญพิจารณาร่างพรบการออกเสียงประชามติจะต้องพิจารณาให้แล้วเสร็จซึ่งเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมาตนได้พูดคุยกับนายสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยสวในฐานะประธานกมธ.ทราบว่าจะมีการประชุมในวันที่ หนึ่ง เมษายนก็จะเสร็จ แต่ถ้ารอให้เสร็จแล้วทำเรื่องกราบบังคมทูลเพื่อเปิดประชุมสภาสมัยวิสามัญอาจจะไม่ทันในวันที่ เจ็ดถึงแปด เมษายน เพราะต้องมีระยะเวลาในการทำเรื่องทูลเกล้า ซึ่งทางคณะกมธ.ให้การรับรองแล้วว่าพิจารณาเสร็จทัน นายชวนกล่าวว่าอย่างไรก็ตาม กฎหมายดังกล่าวเป็นกฎหมายด่วนของรัฐบาลไม่ใช่สภาเป็นผู้เสนอซึ่งได้พูดคุยกับประธานกมธ.ผู้นำฝ่ายค้านและนายวิษณุ กันเบื้องต้นกันแล้วว่าจังหวะเวลาเปิดประชุมสมัยวิสามัญมีความเห็นสอดคล้องกันว่าวันที่ เจ็ดถึงแปด เมษายนเหมาะสมเพราะหลังจากนี้จะเป็นวันหยุดยาวของสมาชิกรัฐสภาผมไม่เข้าใจว่าเร็วเกินไปหมายถึงอะไรถ้าไม่เร็วก็ต้องไปพิจารณาในสมัย สามัญเดือนพฤษภาคมเลยนะ ถ้าไม่ใช่เรื่องด่วนก็พิจารณาแบบนั้นได้แต่ในกรณีนี้ถือว่าเป็นเรื่องด่วนที่รัฐบาลเป็นผู้เสนอนายชวนกล่าวเมื่อถามว่ามีบางฝ่ายเป็นห่วงร่างกฎหมายดังกล่าวอาจขัดรัฐธรรมนูญนายชวนกล่าวว่าไม่ขอวิจารณ์ในเรื่องนี้เพราะเราทำหน้าที่ต่อฝ่ายที่เสนอกฎหมายมา ให้ได้รับพิจารณาตามวาระที่สภาดำเนินการเพื่อไม่ให้กฎหมายค้างพิจารณาแต่การเปิดประชุมสภาสมัยวิสามัญที่ผ่านมาก็เปิดมาเพื่อพิจารณาเรื่องนี้ให้จบแต่บังเอิญเกิดปัญหาขึ้นมาต้องมาพิจารณาอีกรอบ เมื่อถามอีกว่าถ้ามีคนไปร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญจะทำให้ กระบวนการการพิจารณาสะดุดหรือไม่ นายชวนกล่าวว่า คนละเรื่องกันการไปร้องศาลก็แล้วแต่สมาชิกหรือใครก็ตามที่จะไปร้องแต่ สภามีหน้าที่กำหนดระยะเวลาโดยหารือกับทุกฝ่ายเพราะสภากำหนดเองไม่ได้ถ้าเกิดรัฐบาลหรือฝ่ายอื่นไม่พร้อมหรือไม่ประสงค์จะเปิดประชุมก็เป็นสิทธิ์ เพราะผู้เสนอเปิดประชุมวิสามัญคือฝ่ายบริหารไม่ใช่ฝ่ายนิติบัญญัติดังนั้นจึงอยู่ที่รัฐบาลว่าต้องการให้กฎหมายฉบับนี้เป็นอย่างไร หากรัฐบาลเปลี่ยนใจไม่เร่งเสนอกฎหมายก็เป็นสิทธิ์ของรัฐบาลเราไม่มีปัญหาอะไร สภามีหน้าที่ ดูแลนัดวันประชุมและกำหนดวาระให้เพื่อให้เสร็จภารกิจเท่านั้นทั้งนี้ทางรัฐบาลได้แจ้งมาอย่างสภาให้ยืนยันว่าติดปัญหาอย่างไร ซึ่งตอบไปแล้วว่าเป็นเรื่องของรัฐบาลเพราะเป็นกฎหมายของรัฐบาลที่เป็นเรื่องด่วนนายชวนกล่าว